แม่ น้ำพริกต่อจะเอาอยู่กะครับ อ๋อครับ เอาอยู่เนาะแม่เนาะ อ๋อจะเอาเพิ่มแหมสองได้ครับเอาเพิ่มแหมห้าก็ได้ครับบัดเดี๋ยวนี้ ได้ต่อหันหลายครับ โอ้มันแน่นอนเหมาะครับต่อนี่มีกับตัวอ่อนมั้งครับ เออครับครับ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไปบอกเปิ่นก็ได้ครับเอาเพิ่มแหมสิบก็ยังก็ยังได้ครับ ต่อเน้นๆเลยครับมันแน่นอนครับ ครับผมครับ
อ๋อที่เปิดสั่งอย่างเหรอ
ไปสั่งน้ำพริกต่อ
อ๋อเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ขายน้ำพริกต่อ
ครับมันแน่นอนนี่
อ๋อเป็นตัวออนร่อนนะอ่ะใส่เขาละใส่เลย
เอาตัวอ่อนร้อน นี่
อ๋อเอาไปคั่วแล้วตำน้ำพริกต่อเหรอ
เอาไปคั่วแล้วเอาไปตำน้ำพริกมันมันอย่างต่อเลยครับนี่นะ
อ๋อ
เดี๋ยวไปคั่วก่อนคั่วมันหอมๆกันครับ
คั่วหอมแล้วตำน้ำพริกต่อเนาะ
ครับคั่วหอมๆแล้วก็เอามาใส่เปลือกออก
อ๋อมันแน่นอนเนาะ
ตำน้ำพริกมันแน่นอนเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มห้าหรอกเดี๋ยวแถมซิปปุ่นอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรหาลุงนี่ก่อนลุงปั่นก่อนเพิ่นให้เอาแหมอยู่
ถ้าทำลงปั่นแล้วเอาเอางอนน้ำพริกต่อได้ต่อมานี่หังอีกอะผมจะตำน้ำพริกขายอีกอะ ติดอ่ะ
โอ้ฮัลโหลครับฮัลโหลครับยังเว้ยนะครับเนาะ น้ำพริกต่อเอาเอาอยู่กับครับ อ๋อครับ ครับโอ้ได้กะครับเอาเพิ่มแหมได้ครับเอาเพิ่มแหมตอนไหนครับ แหมสักสิบโอ้ได้ครับเดี๋ยวผมขายถูกๆเนาะต่อเนาะเอา เอาเอาสิบบาทเอากะ
ชุด
โอ้ เอา
ขายเป็นชุดเลย
อ๋อเป็นชุดเป็นชุดไปเอาเป็นชุดมา
เอาพร้อมพักก็ได้ พร้อมพักก็ได้
พร้อมพักพร้อมพักเอาสิบบาทป่ะครับ
พร้อมพักรวม อ๋อ
อันเนาะถูกๆครับผมต่อแน่นอนครับผมต่อแต่กะ มันเหมาะครับผมครับ
ได้ได้ไหมแหมออเดอร์
ได้แผงพอเดือละเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเดี๋ยวเขาจะแยะใส่อันนั้นตะกร้าหาบขาย
มันแน่นอน เอาลักเนี่ยเอาเนาะโอ้ลักเนี่ยไอ้นะ
ครับ ไปไปลักเนี่ยจะได้ เดี๋ยวถ้าเปิดหาหางต่อได้นะเป็นนานนี้ก็หางต่อมัน
มีกันทางเปาไหม
อ่ะเดี๋ยวผมจะเอาทายหัวหางเป่าให้เปิ่นพร
โอเคโอเคไปตามน้ำพริกต่อกันดีกว่า
ไปเดี๋ยวไปคั่วก่อนเป็นนานเลย